Check the mic and make sure it sound right, boy.
สวัสดีครับพบกับพี่หนึ่ง First One อีกครั้งนะครับในรายการ Excel Shot รายการที่สอน Excel จบสั้นๆ ภายใน 2 นาทีนะครับ วันนี้พี่มาสอนเทคนิคการตัดข้อมูลนะครับ โดยที่ไม่ต้องใช้สูตรเลยเนาะ พี่จะยกตัวอย่างแบบนี้นะครับ พี่จะมีรายชื่อของพนักงานนะครับ แล้วก็ในรายชื่อนะครับจะมีชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ของพนักงานแต่ละคนนะครับ แล้วก็จะถูกคั่นด้วยตัวลูกน้ำแบบนี้นะครับ พี่ก็ทำการ Copy ได้เลยครับ Ctrl A เพื่อคลุมทั้งหมดนะครับ แล้วก็ Ctrl C เพื่อ Copy มานะครับ เสร็จแล้วพี่ก็เอามาวางที่ตรงนี้ครับ Ctrl V วางลงไปเลยนะครับ จะเห็นว่าข้อมูลแบบนี้ครับมันดูยากเนาะ เพราะว่ามันจะเป็นแบบติดกันเป็นคลื่นแล้วมันตาลายนะครับ พี่ใช้วิธีการอย่างนี้ครับ พี่กด Ctrl H Ctrl H นะครับ เพื่อที่จะมาที่ตัว replace นะครับ Find and Replace อย่างที่พี่บอกครับ ข้อมูลของแต่ละคนเนี่ยจะถูกแบ่งชื่อที่อยู่กับเบอร์โทรด้วยตัวลูกน้ำเนาะ ดังนั้นด้านบนนะครับพี่จะใส่เป็นตัวลูกน้ำนะครับ พอมันเจอลูกน้ำแล้วปุ๊บพี่อยากให้มันทำอะไรนะครับ ตรง replace with นะครับ ให้เราใช้วิธีการกด Ctrl J จะสังเกตตรงนี้นะครับ ตอนนี้มันเป็นกระพริบแบบยาวๆอยู่เนาะ พอเรากด Ctrl J แล้วปุ๊บ ไอตัวที่กระพริบกระพริบอยู่จะกลายเป็นตัวเล็ก ๆ เลยเห็นไหมครับ พอมันเป็นตัวเล็กๆแบบนี้แล้วแสดงว่าเราทำเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้กด replace all ได้เลย นะครับ เรียบร้อยครับ แล้วเราก็โอเคออกมาเนาะ จะเห็นว่านะครับเดี๋ยวพี่อาร์ตรงนี้นิดนึง จะเห็นว่านะครับที่อยู่กับเบอร์โทรศัพท์มันหายไปนะครับ มันหายไปไหนเนาะ เหลือแต่ชื่ออย่างเดียวนะครับ ก็พี่จะใช้วิธีการคลุมนะครับ แล้วก็อ้าตรงนี้ออกนะครับ อ้าประมาณนี้ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ ชื่อนะครับจะมาอยู่ด้านบนเนาะ แล้วก็ที่อยู่จะมาอยู่บรรทัดที่ 2 แล้วก็เบอร์โทรศัพท์จะมาอยู่บรรทัดที่3นะครับ และทั้งหมดเนี้ยยังอยู่ในเซลล์เดิมเลยนะครับ ไม่ได้ไปไหนนะครับ และจะอยู่อย่างนี้ทุกๆอันเลยเนาะ จะทำให้เรานะครับสามารถดูนะครับ แล้วก็อ่านได้ง่ายขึ้นนะครับ ว่าชื่อนายสริกร การจนะผาภูมิเนาะ แล้วก็บ้านเลขที่เท่าไหร่เนาะ เบอร์โทรอะไรนะครับ น้องๆนะครับลองเอาเทคนิคนี้ไปลองใช้กันดูนะครับ พี่คิดว่ามันน่าจะมีประโยชน์นะครับ หากน้องๆชอบใจคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ และที่สำคัญแชร์คลิปนี้นะครับ บอกต่อเพื่อนๆของเรานะครับ เราจะได้เก่ง Excel ไปด้วยกันสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
It sound right, boy.